ถ้าคุณเปิดคลิปนี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะบังเอิญ หรือว่าเพราะคุณกำลังตามหาอะไรบางอย่างอยู่ อยากจะบอกว่าคุณมาถูกที่แล้วค่ะ เพราะวันนี้อยากจะชวนคุณมานั่งพัก แค่หายใจแล้วฟังเสียงหนึ่งที่อาจจะตรงกับใจคุณ ไม่ใช่เสียงของคนที่มีคำตอบให้กับทุกอย่างนะคะ แต่เป็นเสียงของคนที่เคยล้ม เคยเหนื่อย เคยอยากหายไป แต่ก็ยังอยู่ตรงนี้ รู้ไหมคะว่าคุณไม่ได้เดินทางมาถึงตรงนี้ เพราะโชคดีหรอกค่ะ แต่เพราะคุณไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่ไม่มีอะไรเหลือให้คว้า ในวันที่คิดจะหยุดเดิน หรือในวันที่เหนื่อยจนอยากจะหายตัวไปเลย แต่ทุกครั้งคุณก็ยังลุกขึ้นมา ทั้งๆที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำปลอบโยน คุณอยู่กับความเงียบได้นานพอ จนมันไม่ใช่ศัตรูของคุณอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นเพื่อน เพื่อนที่พาคุณกลับมาเจอตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ใครรัก เพราะวันนี้คุณเริ่มยอมรับตัวเองแล้ว โดยไม่ต้องรอการยืนยันจากใครทั้งนั้น คุณเริ่มรักตัวเองแม้ในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ คุณเริ่มให้อภัยตัวเอง แม้ยังมีรอยแผล คุณเริ่มเปิดใจ แม้ในใจยังมีความกลัว คุณไม่ลบอดีต แต่คุณก็ไม่ยอมให้ความมืดในวันนั้น มาขโมยแสงในวันนี้ ทุกก้าวที่คุณเดิน มันมีความหมาย คุณอาจจะไม่ได้ชนะในแบบที่ใครๆเข้าใจ แต่ว่าคุณกำลังชนะตัวเอง ในแบบที่สงบ ลึก และมั่นคง คุณไม่ต้องรีบไปไหนอีกแล้ว เพราะคุณรู้แล้วว่า จุดหมายจริงๆ มันไม่ใช่ที่ไหน แต่มันคือใจที่ไม่รีบ ใจที่ไม่ดื้อ ใจที่ยอมอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่รู้สึกผิดอดีต และไม่ต้องกลัวกับอนาคต คุณเริ่มปล่อยความคาดหวัง เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่า คนบางคนเข้ามาเพียงแค่ชั่วคราว บางความรู้สึกไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่กับเราเสมอไป คุณไม่ได้ใจร้ายหรอกค่ะ คุณแค่ใจดีมากพอที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำร้ายคุณ คุณเริ่มมีพื้นที่ให้ตัวเอง เริ่มฟังเสียงข้างใน โดยไม่ให้เสียงโลกภายนอกมากลบความจริงในใจเราอีกต่อไป และยิ่งคุณเงียบ คุณยิ่งชัด และยิ่งเห็นว่า คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยเพื่อให้ใครเข้ามารัก แค่เป็นตัวเองในแบบที่คุณพอใจ นั่นแหละคือความสุขจริงๆ คุณไม่อิจฉาใครอีกต่อไป คุณไม่สงสัยในคุณค่าของตัวเอง คุณแค่ยิ้มเมื่อมีใครเดินเร็วแล้วหันมามองคุณ คุณยิ้มโดยไม่รีบ เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังเดินบนทางของคุณเอง และนั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังฟัง ยังรู้สึก และนั่นก็คือคำตอบทั้งหมดอยู่แล้ว อาจจะมีคนถามคุณว่า ทำไมเงียบจัง ทำไมเห็นแก่ตัวจัง ทำไมไม่เหมือนคนอื่น แต่คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟัง เพราะความเข้าใจที่ลึกที่สุด มันไม่ได้มาจากคำพูด แต่มาจากใจที่สื่อถึงกันโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย คุณรู้แล้วว่าความสุขของคุณไม่ต้องเหมือนใคร ไม่ต้องเดินตามใคร ไม่ต้องทำอะไรให้ครบทุกความคาดหวัง บางวันแค่กล้าอยากหยุดพัก กล้าที่จะไม่เดินต่อ ไม่ใช่เพราะคุณยอมแพ้ แต่เพราะคุณรักตัวเองมากพอที่จะไม่ฝืน คุณไม่ต้องสดใสทุกวัน บางวันอาจจะมืด บางวันอาจจะหลงทาง แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ และไม่เคยทิ้งหัวใจของตัวเอง คุณใช้ความช้าเพื่อสร้างความเข้าใจ คุณใช้ความเงียบเพื่อฟังตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่หลายคนไม่เคยได้ยินเลยทั้งชีวิต คุณไม่ได้เปลี่ยนเพราะใครสั่งให้คุณเปลี่ยน แต่คุณเปลี่ยนเพราะคุณตั้งใจฟังตัวเองจนรู้ว่า อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่ฝืน อะไรที่เคยเก็บไว้ จนมันเริ่มเจ็บ คุณไม่ได้ยอมแพ้ คุณแค่เลิกที่จะดื้อ คุณไม่ได้ถอยหลัง แต่คุณแค่เลือกทางเดินใหม่ ที่ไม่ทำให้ตัวเองหลงทางอีก เพราะการเติบโตไม่ใช่การพยายามให้ใครเข้าใจ แต่คือการยอมรับทุกส่วนของตัวเอง แม้กระทั่งส่วนที่เคยผิดพลาด แม้กระทั่งเงาที่เราไม่อยากมอง คุณไม่อยากเป็นคนดีที่สุด คุณแค่อยากเป็นคนที่แม้หัวใจยังอ่อนแอ แต่ก็ยังกล้าที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริง คุณไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ แต่คุณแค่ไม่รีบร้อน ไม่เอาเป้าหมายของใครมาเป็นเส้นทางของตัวเอง คุณอาจจะยังไม่ยิ่งใหญ่ในสายตาใคร แต่ในมุมหนึ่งของหัวใจใครบางคน คุณคือความอบอุ่น คุณคือความหวัง คุณคือที่พักในวันที่โลกวุ่นวาย คุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่คุณเปลี่ยนใจใครบางคนให้หยุดหายใจ ให้รู้ว่ายังมีคนที่เข้าใจโดยไม่ต้องพูด และแค่นั้นก็ทำให้ตัวคุณไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว หลายคนถามว่าเมื่อเรารู้สิ่งนี้แล้ว เท่ากับเราตื่นรู้แล้วหรือไม่ แล้วเมื่อตื่นรู้แล้ว มันจะเป็นยังไง พูดง่ายๆเลยนะคะ มันคือวันที่คุณไม่อยากวิ่งแข่งกับใครอีก วันที่คุณหยุดพิสูจน์ตัวเอง หยุดพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้ใครเข้าใจ วันที่คุณนั่งนิ่งๆอยู่คนเดียว แล้วรู้สึกว่า พอแล้ว นั่นไม่ใช่เพราะหมดหวัง แต่เพราะเข้าใจ ความสุขไม่ใช่การได้ทุกอย่าง แต่คือการไม่ต้องการอะไรเพิ่ม ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะใจเราไม่ทุกข์กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอีกต่อไป คุณอาจยังต้องทำงาน ยังต้องใช้ชีวิต ยังต้องเจอความไม่แน่นอน แต่ทุกอย่างที่คุณทำต่อจากนี้ ไม่ได้มาจากความกลัว แต่มาจากความรู้ตัว คุณไม่ได้หยุดเดิน แต่คุณไม่เดินเพราะอยากหนี คุณเดินเพราะคุณพร้อมจะอยู่กับทุกก้าว โดยไม่ต้องเร่ง โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ใครยอมรับ และความรักตัวเองที่แท้จริงมันเริ่มตรงนี้แหละ วันที่คุณไม่เอาชีวิตไปฝากไว้ในคำชม วันที่คุณไม่กลัวความเงียบ วันที่คุณไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง แต่อยู่กับมันได้โดยไม่ต้องหาทางหนี เพราะคุณรู้แล้วว่าการเติบโตที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากเสียงปรบมือ ไม่ได้วัดจากวันที่คุณไม่ทิ้งหัวใจตัวเอง แม้มันยังอ่อนแออยู่ก็ตาม และสุดท้ายความสงบไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือวิธีเดินทาง และคุณก็แค่เดินไปเรื่อยๆ ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนแต่มั่นคง โดยไม่ต้องรีบ โดยไม่ต้องยอมแพ้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ